กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมช่อง BeaMZilver นะฮะวันนี้เราจะมาทำการแนะนำนะครับผมการทำบีทเบื้องต้นนะครับผมโดยใช้โปรแกรม FL Studio นะครับเริ่มต้นจากศูนย์ไข่เลยทีเดียวนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะฮะผมจะเริ่มทำการนะครับ ตั้งชื่อตรงนี้นะครับเป็น intro นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ นี่นะฮะอันแรกเลยนะครับแล้วก็เราทำการวางคอร์ดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานคอร์ด อย่างผม เล่นกีตาร์นะครับก็จะรู้คอร์ดกีตาร์นะครับแต่คอร์ดจากเปียโนไม่รู้ ซึ่งผมก็จะทำการแต่งเพลงจากกีตาร์นะครับ มีคอร์ด G บ้าง B minor บ้าง A บ้างอะไรนะครับผมก็แต่งเพลงไปจากกีตาร์นะครับพอผมแต่งเสร็จปุ๊บผมก็จะนำคอร์ดจากกีตาร์ มาลงในโปรแกรมเพื่อทำบีทนะครับผมซึ่ง หลายท่านไม่มีพื้นฐานเลยนะครับผมแนะนำ ให้พิมพ์ใน Google ว่าคอร์ด นะครับเปียโน นี่ฮะ ซึ่ง เพื่อหาคอร์ดนะครับนะอันนี้คือเว็บที่ดูคอร์ดนะครับผมคอร์ด C นะครับก็วางอย่างนี้คอร์ด D วางอย่างนี้ E วางอย่างนี้ F วางอย่างนี้นะครับก็ จะมีให้เลือกสรรเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆก็ลอง ดูนะครับ ตามเลือกเอานะครับ นี่นะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสมมุติเราจะขึ้น D major ใช่ไหมอ่ะเราก็มาที่โปรแกรม เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มนะครับกดตรงบวกนี้นะฮะเลือก Sytrus นะครับผมจะใช้ Sytrus นะครับเพื่อวางคอร์ด เห็นไหมเปียโน นี่นะครับกด preset เอาใหม่กด preset ตรงนี้นะครับผมเลือกคอรัส เลือกอะไรก็ได้เพื่อนลองหาดูชอบอันไหนเอาอันนั้นแต่ผมจะเลือกเปียโนคอรัส EP1 ผมชอบใช้นี้ เสียงมันเพราะนะครับนี่กดดูได้อ่ะ ปิดไปแล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือก piano roll นะครับเพื่อนๆนี่มันจะขึ้นมาหน้านี้ นะครับ นี่อันนี้สูงหน่อยเราจะใช้ C5 นะครับ อ่ะย้อนกลับมาที่เว็บไซต์นี้ คอร์ด D major นะครับมันวางยังไง มีโน้ต D F sharp A นะครับ เราก็จำไว้นะ D F sharp A ก็มากดดูนะครับ D อยู่ไหน D F sharp A อ่ะ นี่ ถ้าลองฟังดูเราจะได้คอร์ด D major มา เห็นไหมนะครับเราก็จะได้ D major มาอย่างนี้นะครับผมต่อไปเราอยากได้คอร์ดA มาเลือกคอร์ด A ตรงนี้ นะครับ A นี่นะฮะแล้วก็จำโน้ต A C sharp E อย่างนี้นะครับ A C sharp E แล้วก็มากดนะครับเลือก A C sharp แล้วก็ E นี่ ลองฟังดูครับ อันนี้ D ต่อไป A นะ D เห็นไหมก็จะประมาณนี้แต่เราจะลากให้มันอยู่ตรงนี้ฟึบ โอเค โอเคฮะ ผมจะปรับ tempo ตรงนี้อ่ะในส่วนของ tempo นี้ผมก็แนะนำไปในคลิปที่ผมเคยทำให้ชมแล้วนะครับ นี่เราจะลากให้มันเต็มนี่เลยนะครับ วางคอร์ดยาวไปเลยแล้วกัน นะฮะอ่ะโอเค ประมาณนี้ ต่อไปมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เพื่อที่จะมาเปิดเว็บดูตลอดตลอด นะฮะ อันนี้ เป็น progression นะครับ เป็นแบบ คอร์ดของ แนว R&B เราจะไม่ ยุ่งตรงนี้แล้วกันนะฮะ เรามาทำคอร์ดของเราดีกว่า สิ่งที่ง่ายที่ผมบอกคือตอนนี้เรามีคอร์ด D กับคอร์ด A แล้วใช่ไหม ต่อไปผมอยากได้ B minor นะครับ ไม่ต้องเข้าเว็บดูแหละนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่โปรแกรมนะครับ เห็นตรงนี้ไหมปุ่ม 3 ขีดนะครับ ที่มันอยู่ข้างๆตัวแม่เหล็กตรงนี้นะฮะ กดเลยครับผม แล้วมาเลือกนี่เห็นไหม มันจะมีบอกเราเลยนะครับ คอร์ด มี fifth มีนี่ major major 7 minor minor 7 อะไรต่างๆนะครับ เต็มไปหมดเลย ส่วนมากหลักๆ ผมจะใช้ major major 7 minor minor 7 นะครับ ต่อไปผมอยากได้ B minor 7 ผมก็จะมาเลือกที่ minor 7 นะครับ กดมา แล้วก็วางเลยเห็นไหม มันจะวางโน้ตวางคอร์ดให้เราเลย ทีนี้หน้าที่ของเราคือลากมาที่ B นะครับ มันจะเป็น B minor 7 เลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ เห็นไหมอ่ะลองฟังแต่แรก D ต่อไปน่าจะเป็นคอร์ด G นะ กดเหมือนเดิม มาเลือกที่ไม major นะครับ แล้วก็กดมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ G นะครับ G อยู่ไหนเอ่ย G อยู่ตรงนี้อ่ะเราลองฟังดูนะครับ 4 คอร์ดที่เราได้มา ถ้าเกิดมันสูงไปไม่ชอบก็เอามานี่ G ตัด ตื้อ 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 นี่คือเราได้คอร์ดแล้วเพื่อนๆ ง่ายไหม เหมือนกันเป๊ะนะครับ ถ้าเราจะมาดูที่ G ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ G นี่ G B D โน้ตตรงนี้นะครับผมก็จะเหมือนกัน G B D เห็นไหมคอร์ด G นะครับผม ตรงนี้มันก็จะง่ายนะครับ แล้วก็แค่เลือกนะครับคอร์ด นะครับ major minor นะครับ แล้วก็มาคลิกดูนะครับ อันนี้ major 7 ก็มาคลิกเลือก อันนี้ F มันจะเป็นคอร์ด F major 7 เห็นไหม ลงมาก็เป็น E major 7 D sharp เห็นไหม D major 7 C major 7 C sharp ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราได้คอร์ดแล้วครับเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้ เราจะเริ่มทำ intro กันนะครับ intro ของเราจะมี4คอร์ดนี้นะครับ หลักๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตรงหน้าต่างนี้เพื่อ วางตรงนี้ นะฮะโอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วต่อไป เราจะทำการ ใส่ เมโลดี้ขึ้นมา ผมจะทำการคลิกขวาที่ Chorus EP1 อันนี้แล้วก็โคลนนะครับ นี่มันก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นเครื่องมืออื่นนะฮะ ในที่นี้ผมจะใช้ lead แล้วกันนะฮะ มันจะเสียงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คลิกขวาเหมือนเดิมมา piano roll นะครับ จะใส่แบบให้มันดูมีอะไร แต่ก็ไม่มีอะไร <laughs> ยังไงวะ ประมาณนี้ อ่ะ นี่ลองฟังดูครับ เห็นไหมมันจะมี เสียงตืดตืด แต่ถ้ามันดังไปเราก็จะ เบาออกมาหน่อย แต่ถ้าเกิด ผมอยากให้มันสั้นกว่านี้ ให้มันสั้นกว่านี้ แล้วก็ฟังดู นะครับ เอาเหมือนเดิมดีกว่า ยาวดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นเหมือน นะครับ เป็น background แล้วกัน อีกอันนึงเราจะเป็นเมโลดี้ให้มันตึ้งตึงตึ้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 งแล้วกันนะฮะ ก็จะโคลนมาเหมือนเดิม นะครับ อันนี้จะใช้ก๊าซแล้วกัน นี่ฮะ เราก็จะทำให้มันสั้นลง ทำยังไงก็ได้นะครับ ก็คือให้มันอยู่ในคอร์ดแล้วกัน สูงหน่อยลงมา ลองฟังดูครับ ตอนนี้จะแปลกไปหน่อย มันโดดไปหน่อยก็ลงมานะครับ ฟัง ตึง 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 อ่ะ ทันไหมครับเพื่อนไม่ทัน replay นะครับ ตอนนี้เราได้คอร์ด นี่ฮะ นี่คือคอร์ด นี่ฮะ อันนี้คือคอร์ดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยเมื่อเพื่อน คือถ้าเพื่อนวางคอร์ดอะไรได้แล้วอะอันอื่น เดี๋ยวมันจะตามมาเองแล้วเพื่อนๆก็รังสรรค์เอาเลยนะครับ ตามสบายใจเลยนะฮะ ในสิ่งต่อไปผมจะทำการใส่เบสแล้วกัน มาที่ blue bass นะฮะ นี่บวก blue bass นะฮะ นี่ปรับให้มัน ดึบๆหน่อย ไม่ต้องนะไม่ต้องกลาง แค่นี้พอแล้วกันนะมา piano roll เหมือนเดิม นะครับ ผมทำการคลิกฮะ เสียงที่มันต่ำสุดนะครับผมเห็นไหมมันจะมีคอร์ดของเราวางอยู่ใช่ไหม เราก็วางตามเลยก็ได้เราจะบรรเลงอะไรก็ได้นะครับในคอร์ด นี่อย่างนี้ก็ได้ตืด ตืดตืด ตืดอ่ะ อย่างนี้ก็ได้ตืด ตืด ตืด อ่ะ ตืดตืด ตืดตืดอ่ะ ตืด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  อ่ะลองฟังดู ตืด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 อ่ะอย่างนี้ก็ได้ ตืดตืด ตืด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  ตืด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  อ่ะลองเล่นข้างหลังดูนะครับเป็นไง ตืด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  อ่ะเล่นนะครับเล่น ลองดู ตืดตืดตืด ตืด อ่ะให้มันดูมีอะไรนะครับในการเดิน เบส บอกเลยผมก็ไม่มีพื้นฐานนะเพื่อนทำ มั่วเลยนะครับทำแบบ ผมก็ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝึกเอาเอง นะก็ไม่ได้ โหดอะไร ก็ไม่ได้เก่งนะครับ อันนี้ผมก็ฝึกเอาเองนะครับก็แบบมั่วๆเพื่อนๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็พอ ทำตามได้เพื่อนๆทำตามก็น่าจะทำได้ตอนนี้เรามีเบสแล้วเพื่อน ตอนนี้เรามีคอร์ดมีเบสมีต่างๆแล้ว นะครับในส่วนนี้เฮ้ยกดไปโดน นะครับ ผมจะทำการ โคลนเจ้านี่นะฮะ intro นี่คลิกขวาตรงนี้นะครับโคลนมันจะเป็น intro sharp 2นะครับก็มาวางต่อกันเลยผมจะทำการใส่ กลองนะครับที่ intro sharp 2นะฮะ อ่ะ เราวางให้มัน ตรงเส้น ตืดอ่ะทีนี้เราจะขึ้นโดยการเพิ่ม hi-hat นะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ป่ะ เนี่ยคลิก clap hat snare นะฮะผมจะทำการเพิ่ม hi-hat เราจะหา hi-hat นะครับผมจากแพ็คที่มันมีมาให้นะครับ sample นะครับเลือกตรงนี้เห็นไหมตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ packs ตัวนี้ drums เลือก drum มันมีหลายอย่างเลย hat นะครับ hat ที่ผมใช้บ่อยๆจะเป็น น่าจะของ drum audio ป่าวะ hi hat หาก่อนนะ ไม่ใช่อันเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้น่าจะใช้บ่อยสุด นี่ ผมจะลากมาตรงนี้เห็นไหมคลิกซ้ายนะครับค้างลากมาวางไว้ที่นี่ นะครับก็จะได้ hat แล้วต่อไปผมจะหากระเดื่อง กระเดื่องแบบดึมๆหน่อยเนี่ยดึมๆสุดละผมชอบใช้808ต่อไป snare ใช้808เหมือนกันแล้วกันเนาะ สำหรับเป็น808ผมอยากได้ percussion ด้วย ลากมาวางไว้ตรงกลางระหว่างกลางปุ๊บมันก็ขึ้นมาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราลอง นะฮะวาง hat ก่อน วางง่ายๆเลยถ้าเกิดเรา ไม่รู้จังหวะไม่รู้จังหวะอะไรแล้วเราก็คลิกขวาที่นะครับตรงนี้อันนี้คือ hat นะคลิกขวาแล้วเลือก fill is four step ลองทดสอบดูกันนะ เยอะ เยอะ นี่ต่อไป2อันนี้ก็จะไวขึ้นตึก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 8ก็จะ ผมจะให้ในช่วง2ข้อแรกนี้เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็น จังหวะนี้นะครับพอขึ้นตรงนี้ปุ๊บผมจะเพิ่ม hat เพิ่มอย่างนี้มา เพิ่มปุ๊บพอตรงนี้เราจะตึกตึกตึก แล้วก็มารัว ตรง ผมจะรัวตรงนี้เดี๋ยวลองฟังดู เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวลองดู ได้ไหม ตึ๊ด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  มารัวตอนหลังเลยดีกว่าอันนี้ก็ปล่อยไปมารัวตรง แล้วก็จะใส่อันนี้ด้วย ประมาณนี้ โอเคน่าจะได้ครับเพื่อนๆทันนะ เราจะเริ่มใส่กลองแล้วนะเพื่อนๆดูดีๆนะครับนี่ เห็นไหมได้ยินเสียงปะตึ๊ด เราจะใส่ ไปก่อนนะยังไม่ต้องใส่เยอะ หรือจะใส่พร้อม snare แล้วกันตึง โป๊ะ ไม่ใช่ snare อยู่นี่ ตึงตึงโป๊ะได้ไหม แป๊บนึงนะ ผมตึกตึกตึกดีกว่า โป๊ะ โอเคได้แล้ว ตึกตึกโป๊ะ ในตรงนี้ ผมจะทำการเขียน กองสแนร์ลงไปนะครับเพื่อนๆก็ อันนี้น่าจะต้องอยู่ที่ จังหวะนะครับหรืออยู่ที่คอร์ดอยู่ที่ เพื่อนๆคิดขึ้นมานะครับตัวนี้ก็ ดูเป็นแนวทางได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องตามหมดนะครับจะเป็นจังหวะอะไรของเพื่อนๆจะเพิ่ม กันเดืองแบบตึบๆโป๊ะตึบๆตึมตึมโป๊ะตึมตึมโป๊ะอย่างนี้ก็ได้อะไรก็ตามที่เพื่อนๆก็ต้องคิดมาในหัวของตัวเองนะครับจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆก็เขียนตาม ไลฟ์สไตล์ตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับก็มาตรงนี้เราจะมาเขียนให้เสร็จกันนะครับมา ตึงโป๊ะ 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 ข้างหลังเราก็จะใส่ตึบตึบตึบโป๊ะนะครับมันจะลงพอดีเราก็จะใส่ percussion ประมาณนี้เลย ตอนนี้เราจะส่งขึ้นฮุกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ผมอยากได้แฉ ทอมเราควรมีไหม ไม่ใช้ทอม อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้แล้วกันจะมาใส่ไว้ประมาณข้างหลังตรง แทนอันเนี้ยแทนตรงนี้นะครับจะลองฟังดู น่าจะประมาณนี้นะครับ เเพื่อนทันนะ ก็ถ้าไม่ทันก็ replay ดูได้นะครับ หลักๆเลยวันนี้ที่เราทำคือการเขียนคอร์ด วางคอร์ดนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่รู้จะเอาคอร์ดอะไรอะเปิดเว็บคอร์ดได้คอร์ดเพลง คอร์ดเพลง นะครับ เลือกหาได้เลยอยาก แบบ คือหา inspiration นะครับ แบบ ไม่ได้ลอกเพลงนะ แบบเอาคอร์ดอะถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะฮะ ก็ แต่งเพลงนะครับ ยืมคอร์ดจากเพลงเขาเนี่ยมาแต่งเพลงคอร์ดได้ นะครับ แล้วก็มาเริ่มทำบีทเริ่ม นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมสอนเพื่อนๆรู้เรื่องเปล่านะ แต่ก็แบบ ก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำแหละนะ ตั้งใจทำอยู่นะครับ ผมก็เดี๋ยวลองฟังตั้งแต่แรกสิ โอเค ก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มีตรงมิติ ต่อไป จะเริ่มในส่วนของฮุก ง่ายๆเลย ถ้าเกิดขี้เกียจ เขียนอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ ก็นี่ทำตามผมตรงนี้นะครับ เลือกที่ intro 2 นะฮะ คลิกขวากดโคลน เราก็จะได้ intro 3 มา แต่เราจะเปลี่ยนชื่อให้เป็น ฮุกนะครับ เปลี่ยนสีด้วย นะครับ นี่ intro โอเค อันนี้คือฮุกนะ ฮุกคืออันนี้ เฮ้ย นี่คือฮุก แต่เราจะเปลี่ยนนะครับ คอร์ดเราจะเล่นให้มันดูมีอะไรนะครับ โดยการ จะตัด เห็นไหม เห็นตรงนี้ปะ คัตเตอร์นะ ผมจะตัดตรงไหนดี นี่ ตรงกลางเลย นี่ครับ ตัดตรงกลางแล้วลองฟังดูมันจะเป็นยังไง มันจะ ตึบนะครับ ตื้อตื้อ มันจะเป็นอย่างนี้ ตื้อตื้อ แต่ว่ามันยังไม่จุใจแฮะ สั้นเลยแล้วกัน เอางี้เลยแล้วกันนะครับ ให้มันเป็นตืดตืด นะครับ ให้มันมี อะไรหน่อยแล้วกัน เอาให้หมดเลยนะครับ ตืด ตืด นะฮะ แต่ลองเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวลองฟังดู เอาให้มันตรงนะครับสายตาผมก็ไม่ค่อยดี ปึ๊บอ่ะ ไม่เสียเวลา นะครับอ่ะโอเค ลากมาครับ ประมาณนี้ โอเค นะครับเดี๋ยวเราฟังดูแป๊บนึง โอเค อ่ะนี่ เห็นไหมมันจะเป็นตืด ตืดตืดตืดทีนี้ ผมจะเปลี่ยนเสียงตรงนี้ให้เป็นเสียง ขอโคลนมาก่อนนะ นี่โคลนมาแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเปลี่ยนเป็นเสียงของ ผมจะใช้ ไหนว่าอยู่ไหนวะเดี๋ยว นี่ซากุระนี่ Synth Special อยากได้เสียงกีตาร์นะหรือเสียงไวโอลินดีขอเลือก string นี่ฮะ string strummer ลองเสียงกีตาร์ดูนะครับ แล้วก็ ก๊อป มาเลยนะครับตรงนี้ก็จะว่างไปนะฮะมาใส่ในเจ้าซากุระแทนแล้วก็วางนะครับลองฟังดู เป็นเสียงไวโอลินแทนนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของเมโลดี้ก็จะเพิ่ม เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ จะเป็น นะครับสับให้มันน้อยเดียวเล็กๆก็ได้ อ่ะ มาดู อันนี้ก็ ลองมาเลงดูนะเพื่อนๆในส่วนของตรงนี้นะครับ เมโลดี้นะครับ ก็คือ จะวางตรงไหนก็ได้ให้มันอยู่ในคอร์ดเห็นไหม E นี่ก็ยังอยู่ในคอร์ดใช่ไหม ฮะอยู่ในโน้ตนะครับ นี่ก็วางได้หมดเลยขอให้อยู่ในคอร์ดอยู่ในโน้ตนะครับ เราลบให้หมดแล้วก็มานะครับเขียนเมโลดี้เล่นเอานะครับอันนี้ก็วางได้เห็นไหม B ยังอยู่ในคอร์ดอยู่ในโน้ตเห็นไหม ไปโดนอะไร ตือตือตือ อ่ะ ตือตือ ตือตือ ตือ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  อ่ะ ตือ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  อ่ะประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ละเลงเอานะครับ ในส่วนของเมโลดี้ของฮุก ก็คือนี้ผมจะทำอยู่ในอันเดียวเลยอะแบบไม่ได้แยกกันนะครับ ก็คือ part hook ก็ใส่ทุกอย่างเลย คอร์ดกระเดื่องเมโลดี้ ในส่วนของ กลองนะครับ อยากให้เสียงมันแตกต่างจาก intro สักหน่อยก็มาปรับเพิ่มนะครับ เพิ่มได้ อยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มไป แล้วลองมาฟังดู เห็นไหม จะต่างกับ intro จะเป็น กระเดื่องไม่มีอันนี้เราก็ปรับเล่นเอา เพิ่มนะครับ เพิ่มเอา หรือจะลดอะไรก็ ละเลงเอาเลยนะฮะ อยากใส่ snare เพิ่มก็ใส่ไปครับ อยากให้มันรัวหน่อยก็ มีจังหวะอะไรหน่อยก็ใส่ไป ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นการจับใส่มากกว่านะครับ มันก็เหมือนศิลปะนะ ผมก็ว่าอยู่ใส่อะไรแบบ คือทำยังไงก็ได้ให้มันเพราะแค่นั้นพอนะครับ นี่น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะ ก็เดี๋ยวลองฟังตั้งแต่แรกนะครับ intro นะครับ ฮุกก็เพิ่มอีกนะครับ มันจะได้รันไปนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเรื่อยๆที่ผมจะทำบีทอย่างนี้ก็จะเป็นรายการทำบีทมั่วๆนะครับก็เดี๋ยว กำลังกลับมาทำนะครับผมก็ จะได้ฟังบีทได้อะไรนะครับกันอีกนะฮะก็สำหรับวันนี้น่าจะพอมาแล้วนะจะ30 นาทีแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทำบีทมั่วๆเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากถามอะไรก็นะครับคอมเมนต์มาบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ